ใครก็ได้ปิดไลฟ์ให้หน่อยตะโกนเขาว่าปิดไลฟ์ให้หน่อย
ปิดไล
ปิดไลฟ์หน่อย
ฟ์
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์บ๊ายบาย ตะโกนปิดไลฟ์
อย่าลืมติดตามช่อง RINNE HIME ด้วย
รินเนฮิเมะ
ตามข่าวสารต่าง
เย้ โอเคปิดไลฟ์ปิดไลฟ์บ๊ายบาย ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
อย่าลืมไม่กดติดตามนะกดคอมเมนต์ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริง
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์บ๊ายบาย
ขอให้
ตะโกนว่าปิดไลฟ์ให้หน่อย ปิดไลฟ์
ปิดไล
ปิดไลฟ์ พี่จะปิดไลฟ์ในการเอาหน้าเข้าไปจ่อ ตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะปิดไลฟ์แล้วทุกคนตะโกนปิดไลฟ์ให้พี่หน่อย
ปิดไล
ปิดไลฟ์
ฟ์
ปิดไลฟ์บ๊ายบายเอาเอาหน้าหน้ามาจ่อเลยนี่หน้ามาจ่อ หน้ามาจ่อ
บายบาย
อ่ะทุกคนตะโกนปิดไลฟ์หน่อย หิวข้าวอ่ะ
ปิดไล
ปิดไลฟ์
ฟ์
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์รอบหน้ารอบหน้าใครดื้อพี่แบนละ มาบายทุกคนตะโกนปิดไลฟ์หน่อยตะโกนปิดไลฟ์หน่อยบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย ใครก็ได้ตะโกนปิดไลฟ์ให้หน่อย
ปิดไล
ตะโกนปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
ฟ์
ใครก็ได้ตะโกนคำว่าปิดไลฟ์ให้พี่หน่อยได้ไหม ขออีกทีนะ ขออีกทีปิดไลฟ์อีกที <laughs> ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ เด็กๆเขากำลังตีกันอยู่ปิดไลฟ์ ทุกคนตะโกนคำว่าปิดไลฟ์ให้พี่หน่อยดิเดี๋ยวพี่ปิดไลฟ์แล้วแล้วเราไปคุยกันต่อในดิสใครอยากคุยกับพี่จอย Discord พี่มาได้เลยเดี๋ยวพี่เข้าต่อ
ปิดใจปิดใจปิดใจ
โอเคปิดไลฟ์ขอบคุณทุกคนที่ส่ง Super Chat นะวันนี้สนุกมากขอบคุณทุกคนที่มาเล่นแล้วก็มาดูคลิปพี่นะโอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย รอยเหนียง น่าเกลียดมาก บ๊ายบาย
ไปนอนนะบัดนี้
ไปนอนนะบัดนี้บ๊ายบาย
บายบายตึง
คนในดิสด้วย ด้วยบ๊ายบายอ้าว
ตึง
อ้าว
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
<laughs> กดผิด <laughs> กดผิดไปกดเปิดจอเฉยโอเคบ๊ายบายไปจริงแล้ว ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์มีคนกรีดด้วย
เอาไป
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
ไปนอนแล้ว
<laughs> ใครใครค้างวะ
บาย
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์บ๊ายบาย
แต่ละคนแม่งเนียนจัดเลย
บาย โอเคตะโกนปิดไลฟ์ให้หน่อยสิ ตะโกนปิดไลฟ์ให้หน่อย ปิดไลฟ์ ปิดไลฟ์พี่บาสตะโกนปิดไลฟ์หน่อย
เจอกันเอ่ม
<laughs> พี่บาสบอกปิดไลฟ์ <laughs> เย้บ๊ายบาย
ไปแล้วครับ
ได้เวลาปิดไลฟ์ปิดไลฟ์มันมีกินกล้องแต่อย่าอมให้กล้องพี่เปียกนะเดี๋ยวพัง
ปิดยังปิดยัง
หนึ่ง
ปิดยัง
สองสามงาบงาบงาบเออ ทุกคนตะโกนปิดไลฟ์หน่อยดิวันนี้ปิดไลฟ์เอื่อยมากเลย
ปิดแล้วครับผมดู
ปิดไลฟ์ ปิดไลฟ์เว้ยปิดไลฟ์ ตะโกนปิดไลฟ์ให้หน่อย
โอ้ ไม่ไม่
อ้าวทำไมแชทขึ้นไม่เท่ากันวะ
ไม่ได้ฆ่าฉันอีกคนนึงฆ่าฉันนะ
ปิดไลฟ์แล้วนะถ้างั้นอะ ปิดแล้ว
พี่พึ่งพี่ทันทัน
แล้ว
คนหน้าค่ะปิดไลน์ได้ไหม
โอเค อ่าปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
คนมันเขินอะ
<laughs>
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
ร้องออกไลฟ์ซะด้วยปิดไลฟ์
ปิดไลฟ์
ว้าว ตะโกนปิดไลฟ์ให้หน่อยดิ
ปิดไลฟ์ค่ะ
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
ผม
วิว
และ
โอเคตะโกนปิดไลฟ์ให้หน่อย
ปิดไลฟ์
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์แล้ว
ยอม ยอมลืม
โอเคตะโกนปิดไลฟ์ตะโกนปิดไลฟ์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 มันมีหายปากแตกยัง
ปิดไลฟ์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 
ไปล้างหน้าเลยก่อนนอน ปิดไลฟ์
เคพี่ปิดไล
ปิดไลฟ์ปิดหน้านี้ด้วยเลย
ฟ์
ปิดปิดหน้า โอบี
บ๊ายบาย
เอส อะ ปิดไลฟ์ไม่ไหวแล้วปิดไล
โอ้พอทีนี้ห้องว่างเชียร์
ฟ์ โอเค ตะโกนปิดไลฟ์ให้หน่อย
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ครับพี่ปิดไลฟ์อย่างตึง
ปิดไลฟ์ ปิดไลฟ์เอาบังกลางน้ำใจ
ปิดไลฟ์อย่างตึง
โอเคตะโกนปิดไลฟ์ให้หน่อย
ปิดไล
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
ฟ์
ปิดไลฟ์
ไลฟ์
เอาไปแล้วใช่ไหมไปแล้วไปแล้วเอ้ยปิดปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
Quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way.
ปิดไลฟ์บักเกียบบอกอ้าว สตอบอกแย่อะ
โอ้ยนะหรอ
โอเคฝันร้ายทุกคนตะโกนปิดไลฟ์หน่อย
ปิดไลฟ์
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
ถ้าได้กดติดตามขอให้ไม่มีแฟน
ค่ะคนจังหวะไม่มีแฟนโอเคบ๊ายบาย อ้าวทำไมมันขึ้นหน้านี้อ๋อกดผิดอันเอ้ย
โด เอา
เอาไปไปบ๊ายบาย